เจนนี่รับแชทลับหลุดจัดหนักเก้า เคลียร์หนี้แม่หลักล้าน ใช้วิธีที่ไม่น่ารักตัดดอก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น รับปมแชทลับหลุดจัดหนักเก้า เคลียร์หนี้แม่หลักล้าน ใช้วิธีไม่น่ารักตัดดอก เผยมีเจ้าหนี้แห่มาทวงเงินกันเพียบ ถ้าจำหน้าได้ยินดีใช้คืนให้หมด หลังจากมีประเด็นโจมตีอย่างหนักหลายเรื่องในโลกโซเชียล นักร้องสาวเจนนี่และลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น จนทำให้ต้องเงียบหายไปพักใหญ่ และวันนี้เป็นรายการแรกที่ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดเผยทุกเรื่องทุกประเด็น ทั้งเรื่องเงิน เจ็ดสิบ สามสิบ เรื่องหนี้สินคุณแม่ที่มีเจ้าหนี้มาทวงเรื่อยๆ ดราม่าเรื่องสร้างบ้านให้กับคุณพ่อ ไหนจะเรื่องเด็กในค่ายทั้งที่ออกไปแล้ว และเด็กที่ยังอยู่กับค่าขนม ห้าร้อย บาท โดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์โดยเจนนี่ยังเปิดใจถึงประเด็นดราม่าเรื่องหนี้สินของคุณแม่ว่า หลังจากที่เป็นข่าวกับป้าแมวเคลียร์กันเสร็จแล้ว แต่วิธีของหนูอาจจะไม่น่ารักตรงที่ว่า ถ้าแม่เป็นหนี้สามแสน หนูจะบอกว่าหนูจ่ายเองสอง จบได้ไหม เงินต้นอาจจะแสนห้า มันไม่ได้ต่ำกว่าต้นทุน ที่เหลือคือดอก คือมันจะไม่ค่อยเต็มจำนวน อย่างที่รู้ว่าไม่ค่อยจะถูกกฎหมายสักเท่าไหร่ แต่ทุกคนก็โอเคณเวลานั้น แต่พอมีคลิปป้าแมวออกมา กลายเป็นว่าเจ้าหนี้เก่าก็เริ่มกลับมาจะเอาส่วนที่เหลือกันใหญ่เลย หนูก็เลยจ่ายเต็มจำนวนทุกคนเลย มีเจ้าใหม่มาด้วย เขาบอกที่เขาไม่มา เพราะเขาสงสารหนู เขาดูข่าว หนี้สินของแม่ แต่ตอนนี้เหมือนสามีของเขาป่วย เขาเลยอยากขอได้ไหม มีบางคนก็หลงลืม เพราะว่าเราอยู่มาหลายจังหวัดก็เป็นหนี้กันมาตลอดมีเข้ามาตั้งแต่เริ่มดังใหม่ๆ เราก็ต้องวางแผนการเงินกัน ที่เคลียร์ไปแล้วก็หลักล้านจนน่าจะหมดแล้ว เพราะตอนที่เป็นข่าวหนูโพสต์เลยว่า ให้มาไม่มีหลักฐานไม่เป็นไร ขอให้แม่กับหนูจำได้ เราจะบอกเจ้าหนี้ว่าต้นไม่ขาดทุนแน่นอน แต่ดอกขอเท่านี้นะเมื่อถามว่าดราม่าเด็กๆในค่ายเป็นยังไงบ้าง เจนนี่ได้เล่าให้ฟังว่าวันที่เป็นข่าว คนแรกที่ลาออกก็คือน้องเปา แล้วเป็นข่าวดัง หนูเลยเรียกทุกคนประชุมรวมกันว่าใครอยากออกก็ออกเลย เพราะบางทีผู้ปกครองที่ดูข่าวเขาเครียด บางครอบครัวก็โทรมาหาหนู สรุปออกไปทั้งหมด ห้า คน เหลือ ยี่สิบสาม คน ที่เหลือหนูเลยให้นัดเซ็นสัญญาเลย มีทนาย มีผู้ปกครองสงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยข้อตกลงชัดเจนทุกอย่าง เราดูแลทุกคนเหมือนครอบครัว แชทที่หลุดออกมามีทั้งจริงและปลอม แชทในกลุ่มเราอันนั้นเราขอโทษด้วยค่ะ น้องคงเสียความรู้สึกกับคำหยาบที่เราว่าไป แต่ตอนนั้นอารมณ์โกรธหลายอย่างมันเข้ามา หลังจากเกิดเรื่องมันทำให้หนูเห็นข้อบกพร่องของหนูแทบจะทุกจุด ไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้ว เราบอกน้องๆในค่ายว่าต่อไปมีอะไรคุยกับเราตรงๆ เราก็ตั้งกฎว่าจะไม่พูดคำหยาบในกลุ่มและไม่นินทาใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ